เอาครับผมมื้อนี้ก็ พบพ้อกับ กรกินตับคือเก่าเนาะมื้อนี้นะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
อ๋อครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้โอกาสมาเยี่ยมยามคือเก่าเนาะ
บ่มีหยังมาอวดมาโอ้ครับ มีแต่กับข้าวแซ่บๆสิมาเฮ็ดให้เบิ่งหั้นนะ
อืมเอา เอา
มันอาจสิบ่แปลกหรอกแต่มันอาจสิแปลกสำหรับผมหรืออาจ
<laughs>
สิแปลกสำหรับหลายคนครับ
เอาโอเคครับ
ครับ เฮาก็สิมีอยู่จัก หนึ่งสองสองสองสามอย่างนะครับ
อืม
ก็มี ส้มหมูฮ้อนๆ
อ่า
นะครับ แล้วก็ หมก ปลาใส่ใบตอง
อันนี้คือไฮไลท์เลย
ครับ อันนี้ให้หลายเลยครับอีหลี
ไฮไลท์เลย
เพราะว่างวดที่แล้วเราส่งไปแล้ว
แม่นบ่เขามีแต่หมกเป็นชิ้นเป็นชิ้น
บ่ครับบ่ครับอันนี้บ่ซับหายากนะใส่เป็นตัวโลดนะ
<laughs>
เชื่อผมอีหลี
เพราะมันสิมีอันหม่องหมกบ่ล่ะบัดนี้
ฮะ
มันสิบ่
บ่มีเหลือครับอีหลี
<laughs>
บ่เหลือของใบตองนะเหลียวเบิ่งโลดนะแต่เบิ่งโลดนะ
เออ
ความละมุนความกลมความหอมของใบตองที่อยู่นั่นนะ
<laughs> มีหยังแหน่บัดนี้ตำบักหุ่งก็มีบ่บัดนี้
ฮะ ตำบักหุ่งกำลังรออยู่ครับกำลังรออยู่
อืม
มันอาหารสิออกมาพร้อมกันเด้
อ๋อแม่นบ่
สังเกตเบิ่งดีๆอาหารสิออกมาพร้อมกันวางมันเสร็จโลดนะ
อืม
สังเกตเบิ่งดีๆ
โอเคติดตามเบิ่ง
ติดตามเบิ่งครับติดตามเบิ่งเด้อ
โอเค
แซ่บอีหลี ทุกคนมีแต่หมกฮวก หมกฮวกหมกหน่อไม้แต่มื้อนี้หมกปลานิลครับ
กรกินตับนำเสนอ
ครับปลานิลอีหลีเป็นตัวนี่ครับเฮาหมกจั่งซี้ล่ะ
แล้วก็พลิก พลิกไปเออแล้วก็ชูรสใส่คู่ด้านน่ะนะ
ครับ หมกเป็นตัวโลดนะ
<laughs>
หมกก็ฮวกฮวกกับหมกเป็นตัวคือกันครับ
แม่นบ่
ครับหมกคือกันนะครับแต่เบิ่งมันสิออกมาเป็นจั่งใดนะแต่
เอ๊ะ
ผมก็เคยพบ
เบิ่งโลดนะ
ใบมะกรูดใบมะกรูดใบ
เคยพอเลยนะ
ตอนนี้เบิ่งนี่เบิ่งกรรมวิธีแปลกๆนิดนึงมันบ่แปลกหรอกครับแค่เราบ่เฮ็ดซื่อๆนะ
มะกรูด ใบมะกรูด
อืม
แต่สำหรับกรกินตับอาจจะแปลกนิดนึงนะ
อืม มี
เออเนี่ย
ของคร่าวๆพี่ มีส่วนผสมหยังแหน่
มันเบิดแล้ว ส่วนผสมน่ะ
ปลาเราถอดผงถอดเกล็ดออกก่อนนะครับ
มันบ่ทัน
อืม
ตะไคร้ยัดใส่แล้วก็ ข้างบนก็จะมีใบ
อ๋อหมกหอยใหญ่สิเลยเนี่ย
ครับผม
โอเค เอาใบตองใบเดียวพออยู่
ใส่ ห่อเลย
เอาสิห่อไว้จัก3 เดือนหมดแล้ว บ่แม่นเนาะ
อ๋อห่อไปสิเลยนะ
ครับห่อ เออ เอาสิมีแนวอันนี้ตัวไอ้เขาเอิ้นไม้อันเน็ตเขาเอิ้นหยัง
เออเออเออ เออเออแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ย
เออ
บ่ แห้งหรอก
เอาหมกไปสิเลยบ่พี่
อืม
สูตรโบราณบ่นี่
ที่ว่าเอาคือที่เอาคือเขาเจ้ามาเว้านะ สูตรของผมเองครับ
ครั้งแรกเลยนี่ผมก็เคยเห็นหมกปลานิล
โอ้ยตัว
เคยเห็นแต่หมกฮวก
อืม
โอ
ถ้ามัน้ อันนั้นเขาก็ข้างเลยมัน
ยบัดนี้
โอ้เขา
หมกฮวกเขาเอาไปฝากป้านะแต่นี่เขาบ่ไปฝากผู้ใดนะ
ใส่กันเป็นโตเลยติ
กลายเป็นตัวเลยครับ
อื้อหือ
พ่อบ่ บ่ไปเบิ่งอันขนมจีนน่ะ
โอ้ใกล้สิสุกแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้ บ่ไปเบิ่ง
ฮะ
อันข้าวปุ้นน่ะ
ข้าวปุ้นอยู่บ่
เออ
ปิดแต่มันตลาด
ปิดแล้วมั้งตลาดบาดนี้
ต้องไปเบิ่งซะก่อน
โอ้ย
ปิดบ่ปิดก็ต้องไปเบิ่งซะก่อน
สุกแล้วพี่น้องสุกแล้ว
ตะไคร้กัน
สุกแล้วไปนี่
ฮะ
สุกแล้วไป
โอ้ยเลยแล้วครับมื้อเสาร์แล้ว
โอ้ยอย่า
<laughs> โอ้ยจักสิก็เล่นเนาะ
เอา บ่ได้บ่
เอาได้สำหรับกรกินตับ
เอาขอโทษ โอ้ครับครับ
ไม่แพ้ต้องตำหมูไปเอาเขา
เอาบาดนี้ตำหงพี่น้อง
ไปอันนั้น
นั่งพับเพียบที่แล้ว
เออ
มันหีหรอก
เอา โอ้ยไม่เห็นคักปานนั้น้
โอ ย
ผู้บังมีผู้บังคับบัญชามานำพี่น้องเอ้ย
เอา ข่อยว่างดีนตัว
ไม่เห็นคักปานนั้น
บ่ได้เฮ็ดคักหละ
เอาไว้ได้นี่บ่ผ่านเลย
บ่แล้ว
โอ้ตำซั่วเด้อบ่แม่นตำหุ่งนี่เนาะ
โอ้ย
ตามซั่วครับตามซั่ว
ตำซั่วตำซั่ว ลำผิดลำผิดพี่น้อง
ตามซั่วบ้านเฮานี่แหละครับ
ลำผิด
เอาจัดไป จะไปแดกหลายๆเอาอันนั้น เออ เอากัน เอาเลย เออ
แล้วหรอบ่
เอา
โอ้ แล้วเด้อเดี๋ยวบัด
โอ้ยคักเนาะ โอ้ยบัดนี้ เอาให้เพิ่นจวดเนี่ยจักบาท
เห็นเฮ็ดหมด มื้อเย็นเนี่ยฝนตกมันก็ แต่
อืมสีสันเป็นตากินขนาดพี่น้อง
ลูกนี่เข้ามาเห็นบ่
เออเออ เคยเห็น
ลงยังหาล่มอยู่นะ โอ้ว่าแต่บักหน่อยมันแล่นเลย
เอานี่หน้าตาคนตำ
โอ้มึงต้องเฮ็ดจั่งซั้น
เอามันโอเคอยู่เด้
เอาโอเคครับ
มันว่าหู
อิหยังอันนี้ทำไม
บ่แม่นสับปะรด
โอ้ยมันแม่นบ่บักนั่น
สับปะรด
แม่นก็กินแกนมันนำ
บ่แม่นเออ เรียงเลย เออ ไว้ลืม
พี่น้องสุกแล้วบัดนี้ สุกแล้วปลายังก็ <laughs> ปลา หมกปลานิลพี่น้องเอ้ยหมกปลานิล
หมกปลาครับ
หมกปลานิลเป็นโตเลยบัดนี้
หมกปลาคือบ้านเฮานะครับ
สุกแล้วสุกแล้ว
แต่จะเป็นโตครับ
โอ้หอมมีได้เนาะพี่เนาะ กินเครื่องเคียงหอมเลย
อันอยู่บ้านผมบ่ใส่น้ำหอมครับ ผมใส่แต่หมกปลาถ้า
เออเออ
หอมหลายนะ
ไอ้สัตว์
เนี่ยละว่างว่างไว้โลด
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เออ ว่างไว้โลด
หมกเด้อบ่แม่นอัน แต่กินมันคืออันหมกขนาดพี่น้อง
เฮ็ด
I could have. I could have. I could have.